ถ้าวันนี้ครอบรครัวของใครมีปัญหาเรื่องมือที่3ถ้าไม่อยากให้พังนะสมมุติว่าคุณต้องการไปต่อนะครับถ้าไม่ไปต่ออันนี้ก็เลิกครับแต่ถ้าคุณต้องการไปต่อเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรทําและจะจะ,จะทําให้คุณชนะมือที่3ได้ง่ายกว่า 1. ครับอย่าโวยวายครับอย่าแวกญ้าให้มูตืน่นรีบปรับในส่วนของเรื่องบนเตียงถ้าวันนี้ยังอยู่กันนะ อธทีายนี้คนไปหามือที่3เนี่ยโดยหลักแล้วมันจะไปในเรื่องของมือที่3จะเอา2เรื่องมาล่อแฟนของคุณไม่ซับก็แซ็กห้ามบอกครับว่าคุณเนี่ยรู้แล้วครับคนเป็นที่หนึ่งไม่เคยต้องแย่งกับใครครับมีแต่คนมาแย่งเราถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรัก คุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิตคอยวัดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสายดาร์กนะครับเป็นเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิด ของแนโดยเฉพาะเพราะฉั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกก๊งหรือเปล่ามีมือที่3หรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทําของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะฉะั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า590ท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่5 5 9 0บบาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอดนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับหเช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่งอ,อยากยากต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทําไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีกโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็ง หรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทําให้เขาไม่วางอีกโก้นคนุณเหลือไม่ตั้งกําแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับทีค่คนเจ้าชู้ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทําไมคนเจ้าชู้ถึงมีสเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทําไมคนเหล่านี้ถึงมีสเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิด ของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีสเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี่ยนะค,คุณก็จะได้เทคน,คนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สํานึก ให้แฟนยอมคุณทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่าทําไมคนบางคนหลงมือที่3หัวปากหัวปามมือที่3ก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปเหมือนเราด้วยซ้ําบางทีมันก็ไม่ได้ซัพพอร์ตเหมือนเราด้วยซ้ําแต่ทําไมแฟนของคุณยังหลงมือที่3ครับเพราะอย่างแล้วมันมีจิตวิทยาการทําให้จิตใต้สํานึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับและเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิพลขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟนคุณรู้ไหมครับว่าอะ,อะไรบ้างที่ทําให้เรามีอิทธิพลต่อ สมองของแฟน,นะครับพเพราะนี่ยอันนี้จะเป็นอิวิทยาสายมืดครับจะเป็นสายดาร์กทั้งหมดเกี่ยวกับาศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับคูความให้โปรพิเศษอยู่ที่990บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกที่แคปเจอร์คลิปนี้นะครับส่งไปที่ไลน์แอ love underscore ตองนะครับหรือแอดอันนี้ นะครับแล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับบอกได้เลยครับความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ